สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Sek Food นะคะ ก็จะมาทำวุ้นกะทิทรงเครื่องกันค่ะ ก็ทำง่ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ใช้กะทิทั้งหมด สาม ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ผงวุ้นค่ะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราก็จะพักวุ้นให้อิ่มตัวค่ะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ พอวุ้นอิ่มตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำวุ้นค่ะมาตั้งไฟค่ะ ต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดค่ะ ค่ะ พอผงวุ้นละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ สองร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งค่ะ คนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายให้หมดค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปใส่ภาชนะค่ะ วันนี้นะคะ แอดก็ใช้เป็นถ้วยแบบนี้นะคะ เป็นถ้วยคล้ายๆไอศกรีมค่ะ ขนาดก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็จะนำมาใส่ถ้วยนะคะ เราก็จะใส่ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ หรือว่าเลยครึ่งถ้วยมานิดหน่อยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตักฟองออกบ้างนะคะ หน้าของวุ้นเราจะได้เรียบๆค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้เราก็ใช้ช้อนค่ะ ตักฟองออกค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักวุ้นให้เซตตัวนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ พอให้วุ้นนะคะ ไม่ต้องแข็งมากจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวก็พักทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ตัวหน้าท็อปปิ้งกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นของเราก็เซตตัวเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็นำหน้าท็อปปิ้งต่างๆมาใส่นะคะ เราก็จะมีหน้าฝอยทองค่ะ แล้วก็หน้าทองหยอดค่ะ เราก็ใส่ปริมาณตามชอบเลยนะคะ ใส่ให้เยอะๆเลยค่ะ อร่อยดีค่ะ ตัววุ้นของเรานะคะ สูตรนี้จะไม่แข็งจนเกินไป และไม่อ่อนจนเกินไปค่ะ ความหวานก็หวานกำลังพอดีค่ะ แล้วก็เลือกท็อปปิ้งนะคะ ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ด้วยหน้าสลิมด้วยค่ะ ก็ใส่สีตามชอบเลยนะคะ ใส่เยอะๆเลย อร่อยดีค่ะ หน้าท็อปปิ้งเราก็สามารถเลือกใส่ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีหน้าพุทราเชื่อมนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามค่ะ แล้วก็มีหน้าทับทิมกรอบค่ะ ใส่ปริมาณตามชอบเลยค่ะ เราก็จะมี หน้าฟักทองเชื่อมนะคะ เราก็หาซื้อได้นะคะ ในตามร้านแมคโครก็จะมีขายค่ะ หรือว่าตามตลาดทั่วๆไปก็จะมีขายนะคะ ตามตลาดสดนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะพักนะคะ ทิ้งไว้นะคะ อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะปิดฝาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัววุ้นของเราค่ะ ถ้วยทรงแบบนี้นะคะ เราก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ต่างๆ หรือว่าตามห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปค่ะ ก็จะมีขายนะคะ ชุดหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ วุ้นกะทิทรงเครื่องของเรานะคะ ก็ทำง่ายๆกันเลย เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ